TNC เริ่มไม่ไหวจะเคลียร์ต้องคิวกันซะหน่อย เข้ามา TNC ขึ้นไปแล้วก็เจอมิลาเคิลมิลาเคิลโดดเปิดใส่ก่อนแล้วไฟเลมนั้นไปอย่างไวฮะเสีย Smoke ไปครับทางด้าน TNC กำ Human Reaction หรือเปล่าแบบนี้ Inhuman เห็นแว็บหนึ่งโดดเปิดก่อนแล้วก็ถอยเลยฮะ โดดเปิดมาครับจังหวะนี้ไพมอรอใส่เข้าไปทางด้านกูกูเปิด Stone Gaze มาเรียวครับสวอปช่วยและตอนนี้ครับโดดใส่ต่อเนื่องครับผมเพราะว่ามี จี เอส พามาครับ จี เอส พาเพลินเนี่ยต่อบอดี้บ็อกใส่ท่านเรียวครับเรียวตายแล้วก็ราเว่นได้บัตรลัดมาถอยมาผมจับล็อกขาครับเซลิงเชนที่โอเกอร์เมใจต่อ regroup กลับมาครับนะตอนนี้ทางด้านทีม Liquid โดดไปโดดมาฮะ โดดหลบนะผมแต่ว่าติดลิงเคนเหมือนเดิมครับอีกไนท์มันลอยมาช้ากูกูครับมิสติกสเนคครับ โฉบฮะจิ้มไป ดึงมาหน้ามาซะหน่อย มาหน้าเต็มเลยทีเดียว มาทโมแมนครับเห็นโอกาสผมก็ยิง barrack กันเลยทีเดียว และตอนนี้โดดใส่ครับผมมิลาเคิลฮะโดดโป๊กแล้วถอยโดดโป๊กแล้วถอยครับนะเรื่อยๆฮะมาทโมแมนยิงครับ barrack แตกแล้วถอยครับ ด้านโอเกอร์เมใจไล่เข้ามา มิราเคิลครับรอป่วนอยู่ฮะส่วนด้านไมค์คอนโทรลอัปเกรดนะฮะเนโคมาเป็นเลเว